ยาวๆแล้ว
โอ้ยไปไหน
ไป เอาข้าวส่งคนติดโควิดครับ
อ๋อ อันนั้นว่าจะไปทางไหนพ่อง เราก็ไปซอยนี้นะคะ
แรกครับผม
โอเค
หลังแรกครับผม
หลังแรก มา นี่นะก้าแม่นะ
แม่สุทีนนี่
ไอ้ยะมีปลาเต้าด้วย
หลังแรกครับผม โอ้ยจะโตกันแค่ ผมโตวะ เรน
ระวังมาตกเด้อบะเต้า
กับข้าวมือครับ เป็นบัตเตอร์ผมมาตก ครับผม ครับ
หลังได้ต่อครับ
ปะฮูครับ
ดูเอาเนาะ
ครับ
เนาะแล้ว
เราแบบมันแรงไหน
นี่กะ
เออ
อ๋อขอขาย มาอันนี้อันไหนวะ
ไม่จื้อหรอ
นี่อันนี้นี่อันนี้
นี่ฝาวะ นั่นแหละ คือนี่ หลังที่สองครับเพื่อนๆ ไหนไม่แลไปเลย ครับผมครับ
ขอบคุณมาก
ครับผม
ขอบคุณมากเลยครับ
ครับ
นี่นะ
มาเต้าครับระวังกิ้งตกเลยมาเหรอ
ฮะ
ระวังมันกิ้งตกเลย
นี่ไม่กี้ตกน้ำ
จอด ไหนต่อ
ครับอันหลังที่สามครับผม หลังที่สามครับ
โอเค แม่มอย
เอาตัวแต่แก้ก็เด็กกับปูเด็กไง งอกไง แต่ไม่เอาไปได้ครับ
ดุกดิกมา ทำยี่
แค่นี้
ไอ้โอ้ยกับพ่อวะ
มันตกไป วันละแม่ไหน
3 วัน 4 วันฝึก
ก็ไปก่อน4 วันมั้งเหรอ
วิเจนพุ่นกะ
เออหมาหนาหมาเข้ามาได้น่ะ
มาเข้ามาได้
ยังมาถ่ายตอนโต๊ะกันอ่ะ
แต่ว่าตามครับ ยัง
ไม่มวยบ้าง
อันน่ะเปิ้นแกล้งกูน่ะ
เออ
ง่ายหลังเลย
ความสิ่งไอ้เบิร์ดอ้าวตะกี้เกิดเหตุการณ์เนี่ยครับ
เกิดเหตุการณ์ไอ้เบิร์ดเนี่ยก็ลูกมันก็เขามันนั่งห่วงหลังมันโยกหน้าไปบอกลอยอินทนนท์บอก
อ๋อ เขาจะออกไปเบอร์เด้อ เดี๋ยวหนาเบอร์แก่งหรอ
หลังสุดท้ายครับผม หลังสุดท้ายครับผม ครับ
ถึงบ้านละ
รังรังเราเบรก
เออ
แหววเลยแหววเลย
แล้วหมด โอ๊ย
ครับผมเรียบร้อยครับแจกคนที่ติดโควิดครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ เจอแว่วเครื่องบินลำยักษ์4 เมตรครับผม
จำปาได้ละ จำละ
เอ้ยงามเอ้ย
กระบี่ลำยอกจะไปละออนไลน์
วันนี้ลาไปก่อนครับ
เจอกันคลิปหน้าครับผม